นัทฟอลส์ไนน์วันนี้ครับมาดูเกมทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในเวลา 2:30 ครับทางด้านของอิปสวิชทาวน์ที่จะเจอกับทางด้านของไบรตันแอนด์โฮฟนะครับสำหรับเกมนี้ครับอิปสวิชทาวน์นะครับความมั่นใจช่วงหลังเริ่มจะกลับมาทำได้ดีอีกครั้งหนึ่งครับเรียกได้ว่าตอนนี้ไม่เหมือนทีมตอนต้นฤดูกาลอีกแล้วนะครับ5เกมหลังสุดของอิปสวิชนะครับแบ่งเป็นชนะไปถึง3เกมครับเสมอ1แล้วก็แพ้1เกมครับในรายการฟุตบอลถ้วย FA ครับล่าสุดครับเพิ่งจะเอาชนะทางบริสตอลโรเวอร์มาได้3-0ด้วยกันเรียกได้ว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะ top form เลยทีเดียวสำหรับทางด้านของทัพม้าขาว The Tractor Boy นะครับส่วนทางด้านของไบรตันนะครับผมนะผลงาน5เกมหลังสุดของพวกเขาที่ผ่านมาก็เริ่มจะกลับมาทำผลงานได้ดีครับโดยไม่แพ้ใครมา5เกมแล้วนะครับเสมอไปถึง4เกมนะครับโดยเกมล่าสุดในรายการ FA ก็บุกไปเอาชนะทางด้านของนอริชซิตี้มาได้4-0ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของอิปสวิชทาวน์ครับตอนนี้ยังคงไม่มีชื่อของแซมมี่สโมดิกนะครับผมนะแล้วทางด้านของโอมาริฮัตชินสันครับที่ยังได้รับอาการบาดเจ็บอยู่นะครับก็เรียกว่าเป็นตัวหลักๆทั้งนั้นเลยครับรวมถึงทางด้านของอักเซลตัวเซเบ้ด้วยนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างไบรตันครับวันนี้แน่นอนว่าจะไม่มีชื่อของอีวานเฟอร์กูสันและเจ้าเปโดนะครับต้องมาเช็คความฟิตอีกครั้งนึงครับแต่ว่าข่าวดีอาจจะได้ทางด้านแดนนี่เวเบกกลับมาต้องมาลุ้นดูนาทีสุดท้ายนะครับส่วนในเรื่องของผู้เล่นคนอื่นๆยังคงอยู่กันครบครับแล้วก็อีกหนึ่งคนที่ไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมวันนี้น่าจะเป็นทางด้านลูวิสดังด้วยนะครับ สำหรับเกมนี้ก็แน่นอนว่าทางด้านของอิปสวิชนะครับช่วงหลังเริ่มจะมั่นใจครับเล่นในบ้านตัวเองแล้วก็เริ่มที่จะเก็บคะแนนได้จากทีมใหญ่ๆครับส่วนไบรตันนะครับมีสะดุดให้เห็นบ้างในบางเกมแต่ว่าผู้เล่นในแดนกลางหลายๆคนเริ่มจะกลับมาทำผลงานได้ดีครั้งหนึ่งครับสำหรับตัวกำลังหลักของอิปสวิชวันนี้ก็แน่นอนว่าน่าจะเป็นทางด้านของเลียมดีแลบอย่างแน่นอนนะครับส่วนทางด้านของไบรตันก็น่าจะใช้ทางคาวรูเมโตมะยาคูบ้ามินเตนะครับผมนะพวกบาเลบาพวกนี้นะครับมาคุมเกมในแดนกลางนะครับดูจากชื่อชั้นนักเตะแล้วเอาเข้าจริงๆแล้วทางไบรตันดูดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับผมนะแม้ว่าอิปสวิชทาวน์ช่วงหลังจะเล่นได้ดีครับแต่การขาดหายไปทั้งฮัตชินสันและทางด้านของสโมดิกครับเกมรุกก็หายความน่ากลัวไปเยอะครับแต่วันนี้ผมคิดว่าทางด้านไบรตันครับน่าจะเป็นฝ่ายที่บุกมาเอา3คะแนนได้ที่พอร์ตแมนโรดในวันนี้ครับชอบไบรตันมากกว่าแล้วกันนะครับผมนะสำคัญในค่ำคืนวันนี้ครับในช่วงเวลา 3:00 นนะครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่จะเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของนักบุญแดนใต้เซาท์แฮมป์ตันนะครับสำหรับสถิติในการพบกันครับต้องบอกว่าช่วงหลังนั้นเซาท์แฮมป์ตันเวลามาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีไรไม่เคยเอาชนะได้เลยในรอบ5ครั้งที่เจอกันทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ก็วนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเกมวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับฟอร์มมาเล่นช่วงหลังต้องบอกว่ามีแผ่วให้เห็นนะครับ5เกมหลังสุดของเขานั้นแพ้ไปถึง3นัดเสมอ2เกมแต่ว่าเกมล่าสุดสามารถยันเสมออาร์เซนอลนะครับโดยที่ตัวเองเหลือ10คนรวมถึงก็เอาชนะจุดโทษมาได้ความมั่นใจในทีมค่อนข้างที่จะกลับมานะครับวันนี้จะลุ้นเก็บ3คะแนนในบ้านตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่แม้ว่าจะเปลี่ยนโค้ชเป็นอีวานจูริตเข้ามาช่วยคุมทีมก็ยังดูไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับแบ่งเป็น5เกมหลังสุดของพวกเขาครับชนะแค่เกมเดียวครับนอกนั้นก็แพ้ไปถึง3เกมและเสมอ1เกมเกมล่าสุดที่ชนะก็เป็นเกม FA ครับที่เจอกับสวอนซีซะด้วยนะครับสำหรับเกมวันนี้ก็แน่นอนว่าเป็นงานหนักนะครับผมนะเพราะว่าทั้ง2ทีมนั้นนะฟอร์มไม่ดีทั้งคู่นะครับ ไปดูความพร้อมกันสักนิดหนึ่งนะครับ ความพร้อมของทางด้านของยูไนเต็ดครับวันนี้จะไม่มีชื่อของพวกเมสันเมาส์ครับวิกเตอร์ลินเดเลิฟนะครับแล้วก็วันนี้ต้องมาเช็คฟิตทางด้านของนักเตะอย่างจอห์นนี่อีแวนด้วยนะครับส่วนผู้เล่นที่จะไม่มีชื่อแน่นอนคือทางด้านของดิโอโก้ดาโลครับที่ติดโทษแบนใบแดงในเกมล่าสุดไปนะครับส่วนทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันก็จะไม่มีแจ็คสตีเฟนนะครับผมฟินดาวครับมิดฟิลด์ตัวรับอีกหนึ่งคน แล้วก็ทางด้านของรอสจวตครับนอกนั้นก็ถือว่า full team ครับนะสำหรับตัวผู้เล่นนะครับวันนี้แมนยูนะครับน่าจะมาในระบบเดิมนะครับหลัง3เหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นพวกลิซันโดมาติเนสนะครับแฮร์รี่แม็กควายนะครับทางด้านของแมตไทเดลิกนำทัพมาอย่างแน่นอนแล้วก็วันนี้ตัวที่จะมาเป็นฟันเฟืองสำคัญคือบรูโน่แฟร์นันด์และหน้าเป้าก็น่าจะใช้ทางด้านของลาสบูธฮอยลุนเหมือนเดิม ส่วนทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันก็แน่นอนว่าไม่มีใครที่จะมาหวังพึ่งได้นอกจากไทเลอร์ดริบบิ้งนะครับแล้วก็มาทิอุสเฟเรล่านะครับรวมถึงนะครับอีกหนึ่งนักเตะที่ค่อนข้างจะเป็นตัวแบกในช่วงหลังๆครับไม่ว่าจะเป็นทั้งพอลโอนูวาชูคาเมรอนอาร์เชอร์ด้วยนะครับเกมวันนี้ก็แน่นอนว่าทางด้านยูไนเต็ดนั้นต้องมาเต็มสูบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้ชนะใครมาแบบเต็มเวลาแบบนี้มาหลายเกมนะครับเกมล่าสุดที่ชนะก็เป็นในจุดโทษนะแต่วันนี้หมายมั่นปั้นมืออย่างมากเลยครับว่าจะเก็บ3คะแนนในโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นของขวัญให้แฟนบอลได้หลังจากที่ฟอร์มนั้นไม่ดีมาหลายเกม ส่วนเซาท์แฮมป์ตันครับจะมาในแบบว่าเกมที่ตั้งรับรอโต้กลับก็มีเจ้าหนูดิบบิ้งนั่นแหละครับที่จะเป็นตัวกำลังหลักในการพาบอลขึ้นไป แต่ดูทรงแล้วมีดิบบิ้งคนเดียวคงจะสู้ทางด้านของยูไนเต็ดที่ช่วงหลังฟอร์มดีไม่ได้ครับดังนั้นวันนี้ครับไม่สามารถมองทางอื่นได้เลยนอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนนะครับวันนี้คิดว่าน่าจะชนะไปได้ครับสกอร์ที่คาดไว้ครับ3-1เลยนะครับแมนยูครับน่าจะผ่านได้อย่างแน่นอนนะครับ